もし君が泣いてたなら絆確かめにそばにいくよ。
โอ้โห ที่นี่ที่ไหนครับอาจารย์ครับ
ที่นี่เขาเรียกว่าถนนศิลปะ
โอ้อาจารย์พามาถูกคนเลยครับเพราะคนมีศิลปะอย่างผมเนี่ยเหมาะกับถนนศิลปะมาก
เพราะฉะนั้นต้องอินในศิลปะ
ถูกต้องครับอาจารย์มันมีพลังจริงๆเลยงั้นไปลุ้นกันดูว่าที่นี่จะมีศิลปะอะไรที่น่าสนใจของคนไต้หวันบ้าง
อ่า ใช่ครับ
ครับไปชมกันเลยครับอาจารย์ครับ โอ้โหอาจารย์ครับที่นี่เนี่ยศิลปะเยอะจริงเดินดูแล้วเมื่อยขา
โอ้โห เมื่อยนะครับ
ครับ
นั่งมานั่งตากแดดเลยนะ
นั่งพักครับนั่งพักครับแม่ตอนนั่งพักปุ๊บด้านหลังก็ยังจะไปเห็น
<laughs> ใช่ก็ยังเป็นศิลปะอยู่ดีนะครับก็เอาเศษเหล็กเนี่ยมาดัดนะเป็นตัวตุ๊กตาสวยงามมาก
นะครับก็เรียกว่าที่นี่เนี่ยอะไรก็มีศิลปะครับไป
ครับ เดี๋ยวเราไปร้านนั้นต่อนะครับ
หายเมื่อยแล้วครับอาจารย์ครับ ไปชื่นชมความมีศิลปะกันต่อครับท่านผู้ชมไปครับ โอ้โหอาจารย์ครับ
ครับ
ที่นี่งานศิลปะเยอะจริงๆครับ
ใช่มีเป็นพันๆชิ้นเลยนะ
โอ้โห
โอ้เข้ามานี่ตื่นตาตื่นใจมากเลย
ครับอาจารย์เพราะเอิญวันนี้ผมไม่ได้เตรียมตังค์มาครับอาจารย์อยากซื้อกลับบ้านไม่มีตังค์งั้นเก็บเป็นภาพความประทับใจไปแทนได้ไหมครับอาจารย์
ใช่เราก็ต้องเก็บภาพใช่ไหม
<laughs> ประหยัด
ผมก็เลยเตรียมกล้องมาเป็นกล้องโกดัก
อู้ดีเลยครับอาจารย์
เอ็มห้าเจ็ดห้า
ครับ
นะซึ่งมีความละเอียดถึง สิบสี่ ล้านพิกเซล
สิบสี่ล้านพิกเซล
แล้วก็ห้า เอ็กซ์ Optical Zoom
โอ้โห
มีระบบกันภาพสั่นไหว ไอ เอส
โอ้โหครับ
จอสาม นิ้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือโกดัก Easy Share เนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นเรื่องของการกดปุ่ม Easy Share ภายในแค่กด สามครั้งก็สามารถอัปโหลดไป
สามกดอ่า
YouTube Facebook อะไรพวกนี้ได้
Facebook นะครับหรืออีเมลก็ได้
ซึ่งเราเคยคุยไปแล้ว
แหมดีเลยครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะได้เอาภาพสวยๆเนี่ยอวดให้เพื่อนๆทางอีเมลเลย
ทีนี้เราจะเอากล้องตัวนี้มาถ่ายภาพงานศิลปะซึ่งก็จะเข้าหลักเกณฑ์ของการถ่ายภาพมาโคร
อ่าแน่นอนครับ
ทีนี้ปกติ macro เนี่ยใช้กล้องตัวนี้เราตั้ง scene macro มันก็ง่ายๆก็อันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วไป
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้วันนี้ผมจะลองตั้งให้ละเอียดกว่านี้นิดหนึ่งนะครับโดยใช้โหมด
อืมทำได้ด้วยเหรอครับอาจารย์
P
เป็นโหมด P
นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ
โอ้ ครับ
ที่บริเวณเมนูโหมดเนี่ยด้านขวามือนะกดก็ไล่ลงมาที่
ครับ
P นะครับ P โหมด
มาที่ พี อครับ
นะ แต่พอ P โหมดปั๊บเสร็จแล้วนะครับกดเมนูตรงนี้นะครับเมนูกดเมนูไปทีนี้เราก็จะมาเซตเรื่องของ
ครับ
ไอ เอส โอ นะครับเนื่องจากว่าเราในไทยที่แสงน้อยแล้วผมจะไม่ใช้แฟลชในการทำงาน
ครับ
นะครับเพราะการใช้แฟลชเนี่ยตบไปปั๊บศิลปะก็จะขาวว่องแล้วก็ดูไม่เห็นเนื้อศิลปะเท่าไหร่
อ่าแน่นอน ใช่ครับเสียดายงานศิลปะ
อ่า ผมก็จะเปลี่ยน ไอ เอส โอ นะ ไอ เอส โอ หนึ่งพัน
ไปที่ หนึ่งพันเลย
นะหนึ่งพันนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยมาที่โหมดของโฟกัส คือปกติเนี่ยกล้องตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโฟกัสแบบหลายจุด
อ่าแน่นอนครับอาจารย์
นะครับที่หลายจุดเนี่ยการที่เราถ่าย macro เราอาจจะคุมไม่ได้ บางครั้งเนี่ยเราอยากจะให้ตรงจุดไหนที่เป็นจุดชัดเนี่ยบังเอิญมันไป กรอบสีเขียวๆเนี่ยเป็นเน้นจุดชัดที่อื่น
ไปชัดอยู่ที่อื่น อ๋อ
นะซึ่งไม่เราไม่ต้องการ
เราไม่ต้องการ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยน focus mode เนี่ยนะครับเปลี่ยนมาเป็น macro mode เห็นไหมเสร็จแล้วระบบโฟกัสเนี่ยเราเปลี่ยน
ครับ
ไล่ลงมานะครับระบบโฟกัสปกติก็จะมี multi zone มันอย่างที่เมื่อกี้ผมพูดพูดนะครับเราจะเปลี่ยนเป็น
ครับ
center
center เฉพาะตรงกลางเลย
เพื่อให้ตรงกลางเนี่ยเป็นจุดโฟกัสอย่างเดียว
อืมฮึ
เสร็จแล้วเราใช้ตรงกลางเนี่ยจ่อไปยังจุดที่เราต้องการให้ชัดแล้วก็ล็อกโฟกัสเสร็จแล้วค่อย compose ภาพ
โอ้โหดีเลยครับอาจารย์ครับแค่นี้
เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปถ่ายดู สังเกตนะครับเพราะว่าเราล็อกจุดโฟกัสมาไว้ที่กลางภาพแล้วนะครับดูที่จอนะครับจะเห็นว่ามีกรอบสี่เหลี่ยมขาวๆขึ้นที่ตรงกลางภาพเท่านั้น
ครับ อ่าใช่ครับ อื
แล้วก็กดชัตเตอร์เบาๆครึ่งทางครึ่ง
ม
stop นะครับ
ครับ
พอกดปั๊บกรอบเปลี่ยนเป็นกรอบสีเขียวแปลว่ากล้องรับรู้แล้วว่าเราจะถ่ายงานชิ้นนี้ทีนี้เราก็ล็อกนิ้วไว้นะครับไม่ปล่อยนิ้วแล้วเราก็
อ่า โอเคครับ ครับ
compose ภาพ
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลายบันทึกทุกภาพด้วยหัวใจความสุขที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห ใน Photo Story